สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทาย พี่น้องป้องปาย มา นกไก่นา นกกวัก กับสวน ออกกำลังกาย บริหารมือผักบุ้งลอยฟ้าเคยเจอเปล่า มีดอกด้วย มา เก็บอัญชันไปต้ม ตื่นรู้ทัน กระแส คนตื่นกรรม กิจกรรม คนแก่ ฟังเสียงนก ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ได้สุขภาพ อืม น้ำค้าง มันตื่นเต้นนะ พอ พอยายมานี่มันแตกแตกดูสิ <laughs> พอยายมาสวนนะมันแตก งามให้เลย พอไม่มานี่มัน เหี่ยว ซบเซา <laughs> อยู่กับต้นไม้ก็ คุย บ้างร้องเพลงบ้าง มันก็จะสดชื่น จริงๆนะ อันนี้ ผลวิจัยมีมาแล้วเนาะ ไปนั่นดูเอายายจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ยายก็ได้เคยทำวิจัยกับเขาเหมือนกัน สมุด พวกที่จบด็อกเตอร์ โคกหนองนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อืม อัญชัน ดอกไม้ นี่เขาเจ็บเขาป่วย เราก็ต้องเอาออกเขาอย่าไปเสียดาย นี่สวยๆนะ เห็นไหมสวยๆเป็นช่อเลย อัญชันนี่เป็นอะไรที่ใน กุศโลบายของทางธรรมก็คือมันทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่ มันทำให้เราเห็นนี่นี่ถ้า ถ้าเขาเกี่ยวกันเขาสามัคคีกันปรองดองกันเนี่ย เขาก็จะอยู่รอดเป็นเส้นใหญ่ ที่เกาะเกี่ยวกัน ในด้าน ความสามัคคี สมัครสมานสามัคคีกัน แต่ถ้าขึ้นยอดใครยอดมันมันก็จะอยู่ไม่ได้ นะ แต่ถ้ารวมกัน เกาะกลุ่มเกาะก้อนกันไว้เนี่ยเป็นเกลียวเนี่ยเห็นไหม ฟังเสียงนกกวัก ธรรมชาติบำบัด แก่แล้วหนีออกจากความวุ่นวาย อยู่เงียบๆกับต้นไม้ บางทีก็ทะเลาะกับต้นไม้นะ เพราะว่าไม่ไม่โตไม่งามเนี่ย วันนั้นดุก็ให้เลยงามให้ยายเก็บไปกินได้เลย พอได้กิน <laughs> พอได้ไปต้มกินหลับดีจริงๆเลย แล้วก็ตาที่แบบ มีขี้ตาน่ะมันคงจะเป็น <laughs> มีน้ำตาลในเลือดสูงมันลดได้นะ ยายยืนยันนะ มันลด ในผู้สูงอายุ เพราะ ไหนๆก็มาฝั่งนี้แล้วก็เก็บยอดผักบุ้งไปด้วยเลยแล้วกันนี่ นี่ เป็นยังไงแล้ว มันจะได้แตก กินกับส้มตำ แทงกันขึ้นมาเลย แกงส้มก็ได้นะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเก็บไปแกงส้มเลยแล้วกัน <laughs> ตำน้ำพริกแกงส้มโอเคบ่ ทุกคน อ่อนๆ ผักบุ้งไทยดีต่อสายตา นี่ โอ้ย ไม่เด็ดเขาก็จะแก่ อืม ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปให้ Matza kl ขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณมากเลยจ้า